มาครับพี่น้องนะมาเบิ้งนี่ห้อยนี่นะวัยรุ่นนี่ไหนมาหาวแท้
อืม
นะเอารถมาจวดมาจาดแล้วมาเบิ้ลตัดนี่ในทิ้งในที่นี่
อืม
นะยินเสียงนะปืดปาดปืดปาดนะผู้ใดเห็นแกล้งอ้ายเลยนะพี่น้องนะนี่อายุหนาบ้านไอ้บ้านเอื้อเด้ออยู่ตรงข้ามบิ๊กซี่นะเลยมาจากน้อยมันจะเห็นมองโล่งๆนะตักบักใดเอารถมาแต่งซิ่งแล้วมาเบิ้ลเบิ้งด้วยเบิ้งพื้นด้วย
บ้านเอื้อ อา อืม
พื้นกูดำบัดเลยนะโอ้โหเป็นนุ่งเป็นห้อยพุ่นพุ่นมุนเบิดนะห้อยวนรถห้อยดุงห้อยดิบ
อา
นะพี่น้องแกล้งนะ
ทำไมขี้ปูนเจ้าก็หวงบ่
เออแกล้งแน่แกล้งแน่ว่าผู้ใดมาเฮ็ดความวุ่นวายแถวนี้พี่น้อง
อา
นะเดี๋ยวแกล้งความแบบนี้นะเดี๋ยวจะปรับมันเนี่ยพี่น้อง
อา
นะดำปืดเลยเนี่ยนะเสียยายเห็นว่าผู้ใด
เห็น ๆๆ
ผู้ใด
มึงนั่นล่ะ มึงนี่ มัน มัน มึนคนอีหลี
สร้างความวุ่นวาย
เออสร้างความวุ่นวาย รบกวนชาวบ้าน เขาร้องเรียนมานี่
นี่
จน นี่ ๆ ๆ ๆเว้าพื้นจนบ้านข้าง
เออ
ๆ นี่เป็นบ้านร้างเลยเพราะว่า
หนีเลย
หนีเลย
กรับข้ามไหน
มึงนั่นล่ะ
โอ้ยโอ้นี่มันตัวตึงเลยเนี่ย
เออตัวตึงเลยมึงนี่ล่ะ ตัวสร้างความวุ่นวาย
เบิ่งเพื่อนด้วยโอ้ยนะมองรีวิวรถครับอันนี้ตามสบายเด้อ
อา
นะพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่ไปเดินทาง
อืม
กลับต่างจังหวัดหรือว่าเมื่อบ้านปีใหม่ช่วงนี้รถมันติดถนนเส้นนี่
อา เมื่อย ครับ
นะบุ้ยบังพักรถก็จอดมานี่จอดมานี่แหละ
จอดพักโลด
นะบุ้ยพักบังพักรถก็มามาพักหมองนี้ได้แต่
อา เดี๋ยวอ้ายสิเอาเอ็มร้อยมาท่า
เออแต่ว่ามึงเว้นให้กูรีวิวรถได้นะสู
เออ นี่แหละ
นะนี่ก็มูเอฟซีสิบล้อแล้วมาจากต่างจังหวัดแล้วก็มาจอดนอนอยู่นี่แหละว่าเป็นยังครับตามสบาย
เออ ล่าสุดไอ้สองร้านนี่ก็คือหนี
อ่ะ
สองร้าน ร้านอาหาร
หนีดิ
หนี
ก็เบิ้งได้กูรีวิวรถเดี๋ยวก็เบิ้ลตัดเสาระเบิดก็หนีซ้ำ <laughs> พี่น้องกันไปขันมากก็แวะขบวนบังพักก็แวะขามาจอดรถจอดพักแถวนี้ได้
ครับ
จอดนุ่งจอดนอนนะได้เบิด
จอดไอ้
ได้
เล่นท่าด็อกกี้กันได้บ่
เดี๋ยวจะหาเหตุไปทัวร์มีกล้องวงจรอยู่ <laughs>
อ๋อ
ก็วงจรศาสตร์บางที่มันเห็นเหมือนได้ยังเห็นเล่นทุ่งเล่นทางอะไรเด้อนะจอดพักจอดนุ่งจอดนอนนะอัธยาศัยให้กับคุณกับเขากินได้ตามสบายแต่เดี๋ยวจะก่อไฟได้สู่อันตราย
อา เดี๋ยวไหม้ ไหม้ป่าเลยไปบ้านเอื้อพู้น
ไม่หมดหมู่บ้านนี่โอเคครับพี่น้องหยอกหยอกคำคำนะไม่ใช่แล้วมาว่างจัดได้เสียมแล้วว่างจัดเป็นคน
อา
<laughs> ตลกไปซะเลย <laughs> อ้าวรอชมแล้วเข้ามาพุ่นขันพุ่นมาพุ่นเบิ้ลตัดพุ่นขันพุ่น
เออ อา
อ่ามันเป็นตั้งไหนรถคันนี้มันก็เป็นตั้งไหนก็ดำปืดได้คุณมีทางเลยบ่มันบ่มันไล่งูสิงบ่มันห้อยพญานาคเลยพี่น้อง <laughs> ห้อยรถคันนั้นคอยเถอะเบิ้งครับเครื่องแตกแล้วมั้ง
อา
รีวิวขนาดนั้น <laughs> อ่ะครับพี่น้องแชร์ไปนะคลิปหน้าเดี๋ยวไอ้จะไปกวนตีนใส่ต่อรอชมครับนี่บักเบ้านี่แหละอาจจะต้องเจอ <laughs> แก้ว